ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หาด Paradise Beach นะคะ บรรยากาศเงียบสงบมากเขาบอกว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่เขาเอาไว้จัด full moon party นะคะ แต่ว่าช่วงโควิดเขาก็เลยไม่ได้มีการจัด full moon party นะคะ มันก็เลยกลายเป็นหาดส่วนตัว การจะมาที่นี่นะคะ เราต้องจอดรถไว้ด้านบนนะ แล้วก็เสีย อ่าหนึ่งร้อยบาทจะมีรถรับส่งนะคะ แล้วก็แลกเครื่องดื่มฟรีได้หนึ่งแก้วนะคะ เป็นน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นทะเลมีสะพานนะคะ แล้วก็มีโขดหินนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปชิลๆนะคะ ฝั่งที่เราเห็นนะคะนั่นก็จะเป็นตัวหาดนะคะ Paradise Beach นะคะ ปกติแล้วถ้ามี full moon party นะคะเขาก็จะจัดตรงโซนนู้นนะคะ อืม เงียบสงบมากนะ มีเสียงจักจั่นร้อง เป็นอีกหนึ่งที่แนะนำนะคะ ที่อยากจะให้มานะคะสำหรับใครที่ชอบความเป็นส่วนตัว แล้วก็มุมสงบนะคะ พักผ่อนสบายๆนะคะ ซึ่งเราเสียแค่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเราได้น้ำฟรีหนึ่งแก้วนะ แล้วเราก็นั่งอยู่ได้ตลอดทั้งวันเลย มีเก้าอี้ชายหาดให้ มีอะไรให้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะรับประทานอาหารที่นี่เขาก็มีอาหารขายด้วยนะ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกจะเข้าโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ สิทธิ์ของรัฐนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการกันได้นะคะ ช่วงสงกรานต์นี้ใครไม่ได้ไปไหนนะ อย่าลืมแวะมาที่นี่นะภูเก็ตหาด Paradise Beach สวยมากชอบ ดูสิ สวยมากแม่ ป๊าดนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีขอนไม้นะคะให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้นะ เป็นไงส่วนตัวไหมได้ยินเสียงจักรจั่นใช่ไหมจักรจั่นหรือจิ้งหรีดนั่นแหละเออ สวยๆ ค่ะ